สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องนัทสิมารีวิวเฮือนเด้อพี่น้อง มี FC ขอมาให้รีวิวเฮือนพี่น้อง
แล้วก็
นี่เด้อพี่น้อง อันแคมทางเฮือนน้องนัท อันนี้แม่นทางขึ้นเฮือนเด้อพี่น้อง <laughs> แม่สบายดีกล้องแน่
สบายดี
<laughs> นี่พี่น้อง อันนี้แม่นหน้าบ้านเด้อพี่น้อง ปูกะโลแล้วเด้อ
โอ้
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
อันข้างนั่นแม่นดินของแม่เฒ่าน้องนัทเด้อพี่น้อง ยายเพิ่น เพิ่นว่าอยากขายอยู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็อยากขายคือกันดินยาย
แม่น บ่มีไผซื้อเลย บ่ได้ขายพี่น้อง นี่พี่น้อง สิพาไปเบิ่ง มันอยากมืดๆ นี่เด้อพี่น้อง
อันนี้ทางเข้า
ทางเข้าพี่น้อง เฮือนก็หกๆ เด้อพี่น้อง เฮือนหลังใหญ่ซื่อๆ แต่บ่แล้วเด้อพี่น้อง
สีก็ยังบ่ได้ทา
สีก็ยังบ่ได้ทา
เออ
ลืมเปิดไฟไว้ เปิดไฟแน่แม่ เปิดไฟเลยพี่น้อง อันนี้แม่น
ทางในเฮือนห้องโถง
ห้องโถงแล้วพี่น้อง อันนี้
หิ้ง
ฮูปพี่น้อง หิ้งพระ อันนี้แม่นห้องของแม่น้องนัทก็พอแล้วพี่น้อง ก็มันอะไรพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วเทื่อ
สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ รีวิวเฮือนให้เบิ่งพี่น้อง นี่ก็
อันนี้ตู้ไว้เด้อพี่น้อง
อันมันยังโล่งอยู่พี่น้องนี่ โล่ง บ่ได้ซื้อจังเข้ามาหรอกพี่น้องเอ้ย
ยังโล่งอยู่เนาะ
มีเงินซื้อตามมาเด้ อันนั้นรูปน้องนิวก็พอ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดู
นี่พี่น้อง อันนี้รูปพ่อ พ่อน้องนัทตอนเป็นหนุ่มเนาะ เพิ่น
กับพี่น้องนิว
กับเอื้อยนิวพี่น้อง
กับเอื้อยนิว บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย เฮือนซานกับเบิ่งยัง
ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง
นี่ยังหมู่เมี้ยนตลอดพี่น้อง
แม่นความเมี้ยนทุกมื้อ
เมี้ยน
อันนี้สิพาไปเบิ่งห้องนอนน้องนัทเด้อพี่น้อง สีหกๆ แม่พี่น้องเอ้ย นี่แม่นโทรทัศน์ เพแหละพี่น้อง ฮะ ห้องน้องนัทนี่ หนึ่ง สอง สาม <laughs> เปื้อนเด้อพี่น้อง
นี่
บ่มีหยัง อันนี้แม่น
อัน
ตู้ อันนี้แม่นห้องว่างเด้อพี่น้อง ห้องเอาไว้เครื่องเนาะ
มันยังบ่ทันแล้ว ไปให้พี่น้องเบิ่ง
ไว้มืดพี่น้องเอ้ย ไว้เครื่องเด้อพี่น้องนี่
พอแล้วนะ อายพี่น้องเพิ่นนะ อายพี่น้องเพิ่นออกมาลูก
อันนี้แม่นเฮือนครัว <laughs> หกเด้อพี่น้อง
ห้อง
อันนี้เฮือนครัว โต๊ะนั่งกินข้าวเด้อพี่น้อง มันมีสองโต๊ะ บ่ได้นั่งกิน
ไปนั่งกินข้างนอก
อันนี้แม่นเฮือนครัวน้องนัทเด้อพี่น้อง อันบ่สู่เข้ามาอยู่ในเฮือนครัวเด้อพี่น้อง เพราะว่าดังอยู่นอก ถ้ายามฝนจึงมาดังอยู่ในพี่น้องนี่
ยังบ่ทันแล้ว
ยังบ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้สิพาไปเบิ่งห้องน้ำเด้อพี่น้อง หน่อยนึงเนี่ยเด้พอ <laughs> ตู้เย็น
ออกมานอกๆรอบๆเพื่อนมาเลย
มาตากเครื่องอะไรถ่าย
ฮะ
รอบนอก
ไปเบิ่งรอบๆเด้อพี่น้อง โอ้ย
รอบมอง นั่งเล่นแต่ละเบ้อ
มองหนังดิเด้อพี่น้อง
นั่งเล่น เลาะไปทางพุ่นนัดนี่ เลาะไปทางพุ่นก่อน
อันเด้อพี่น้อง
หลังบ้านมัน
หลังบ้านพี่น้องปลูกผัก น่ะแม่นดินสาวอ้นเด้อพี่น้องป้าแดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ที่เลาะมาทางที่โลกคนนี้นะ
สิเลาะพาพี่น้องไปเลาะอยู่
ทางออกทางใหญ่ทางไหน
แม่นปะไปเลาะทางใหญ่พี่น้อง
มันสั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อบ่มีไม้กันสั่น
ลุงนะพะลุง สบายดีแน่
เอ้ยเพิ่นได้
ได้ยังค่ะมาอวดพี่น้องมึงดู
ไม่ใช่น้องร้ายได้ลูกเขา
มาได้สลามอีก
ติดคอมเมนต์ได้ลูก
อันน้องนัดพาลุงไปซื้อสลามนะพี่น้องเพิ่นหาอยากได้คาดให้ไปพาไปแหละ ไปซื้อให้เพิ่นซะพี่น้องเอ้ย
ใช่เอาเลาะ
นี่พี่น้อง
ข้างที่เออ
อันนี้แม่นกก ไผ่นะพี่น้อง กกไผ่ประดับเฮือน
ยังจะขึ้นมัน
อันนี้แม่นกกบักพร้าวน้อยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ฮักเลยพี่น้องเอ้ยพ่อน้องนัดเฮ็ดเองมันบ่
เออ มันหลุดออกแล้วนี่
มันหลุดออกเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เฮ็ดเองแต่มันอันเรากับมือใหม่เนาะเรากับ
นี่พี่น้องเบิ่งเต็มหลังเฮือนเลย
โอ้สะท้อนแสน เห็นบ่นัด
ป้ายับไปยับไปก็ยังบ่เห็นนะ นี่พี่น้อง นี่ อันนี้ก็ห่มกกมักม่วง
อันนี้ก็สิอันห้านขาย
ห้านขายเครื่องนะพี่น้องอันนี้แต่ยังบ่แล้วค่ะ อันบ่มีเงินเฮ็ดพี่น้องเอ้ย งบบ่พอ
งั้นยังบ่ทันเฮ็ดอันนี้ก็
อันก็
ของพ่อก็สิเฮ็ดเองเพิ่น
พ่อเฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่ซื้อเครื่องอุปกรณ์
มีแต่ซื้อเครื่องอุปกรณ์ไป ตลาดเลย
ทางนี้ก็เป็นทางหอมนี่นะพี่น้อง
ทางหอมเขาบ้านผักที่ชาวอ้นอยู่หั่นนะพี่น้อง
เด้เยี่ยงเข้าไปนี่นี่
บ้านเซาเด้อพี่น้อง
นี่นี่เยี่ยงทางนี่นี่
นี่
โอ้ยแดงสั่นเลย
ผักม่วงหมากเก่านะพี่น้อง นี่พี่น้อง
อ้อมเพื่อนเลยเนี่ย
อ้อมเฮือนเลยได้นี่พี่น้อง อันนี้เหมือนกกกระโดนน้ำเนาะ นี่พี่น้อง
เออนี่พี่น้องเห็นเลยนี่เพื่อนสาวสะอ้นกันนะ
อันนี้กกยังนี่แม่
ม่วงคือเก่าเลย
มะม่วงคือเก่า อันนี้กกอันนั้นเนาะ ออกเมือเลยพี่น้องอันนี้ใบ
เลาะไปทางนี้ก็ข้างๆนั่นนะ
ข้างๆพี่น้องมันไปบ่ได้มันเป็นขี้ตมหลาย นี่พี่น้อง
มันยังบ่ทันเฮ็ดทางนั้นเลาะมาทางพี่เนาะ
<laughs> เลาะทางเก่า
เลขอันบำบันผักตัว
บ้านผักตัวสะอ้นอยู่นะพี่น้อง
เขาอ้นนะ เด้ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นทางหมดเด้
แม่นอันนี้ทางนี่กะทาง
ทางน้อย
หน้านั่นกะทางเลยพี่น้อง
น้อย
ทางน้อยทางซอยหนึ่งลง
ทางน้อยทางซอยบ่ลุงบ่
เม็ดแก้ม
เลาะมาอยู่บ่องเก่าเลยพี่น้องเพื่อนก็ยังบ่แล้วเถื่อ <laughs>
มีชำนี่แหละพี่น้องเอ้ยกันซานบ้านซองกันนี่แหละ
เห็น
มันเหลื่อมเด้ ฮะเด้
มี FC ขอมาหลายเด้อพี่น้องว่า
เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ทำนี่แหละเฮือนกับพี่น้องเอ้ย สีก็ยังบ่ได้ทานี่ๆหลังใหญ่ซื่อๆได้หักอันพอน้องนัดเฮ็ดเองพี่น้องก็เพิ่นเฮ็ดแน่แล้วก็ จ้างเขานำอันนะพี่น้อง
มี FC อันขอมาหลายเลยสีรีวิวเด้อพี่น้อง
ฮะเด้ อันนี้แหละ มื้อนี้ก็ร้อนพี่น้องเอ้ยอากาศมันก็ จักแนวใด ร้อนแห้งขนาด อันนี้ก็ดินอันนี้ก็ดินของแม่ น้องนัดนั่นแหละแม่นขายให้เขาพี่น้องเอ้ย ดินตะพุ่น ขายให้เขา
ใครเขาเบิดเด็ก
เดี๋ยวหมองนั่งแน่ มันนี่ก็สิพาเลาะหม่องเฮ็ดกินกินข้าวแต่ละมื้อแหละเนาะ พี่น้องเอ้ยนี่เลย ห้องครัวบ้านนี่ หลังคารถสองแถวอัน
ติมหลักเมียแล้ว
แต่ก่อนนั้น พ่อน้องนัดเพิ่นก็แล่นรถสองแถวนะพี่น้อง หลังบ้านอันนี้ก็นี่ มันเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เหลื่อมตานี่เด้ แดดตอนนี้ หลังบ้านพี่ ทางออกหอมเสาอ้นพี่น้อง เด้ เฮือน หลังบ้านเนี่ย นี่แหละ เห็นเต็มๆกับพี่น้อง รีวิวให้เบิ่งพี่น้องเลย โอ้แดดหลาย แดดแห้งพี่น้องแดดแห้ง นี่แหละนี่แหละ
ใช่ มาเท่า
น้องนัดเห็นยังน่ะ น้องลุงกับนัด
ดินสลามพี่น้อง
ห่านเล่นคือเด็กน้อยเล่นน้ำน้องแล้วบัดนี้
<laughs> น้องไผ่อันหนึ่ง
เบิ่งว่าเล่นน้ำน้องลุงเด็กน้อยพากันน้องเล่น น้องไห้สลามอีกโอ้ยทำเด็กน้อยเนาะน้องนัดเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็นชัดเลยมันเนาะ เฮือนน้องนัดแหละอันนี้พี่น้อง
กัน
ทางเข้าเฮือนคอกเฮือนครัว เข้าไปในบ้าน ไอ้นิวก็นอนอยู่บ้านนะพี่น้อง นิว สบายดีเพิ่นแน่
สบายดี
<laughs> สียังบ่ได้ทานี่ ห้องน้องนัดตัวนี้ฮะ อันนี้ก็หม่องว่างนั่ง โทรทัศน์ฮ้างเครื่องเดียวเลยพี่น้อง มันฮ้างนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่ได้เลย บ่ได้มีหยังห้องโถงห้องหยังกับพี่น้อง เนี่ยซ้ำนี่แหละเนี่ย นี่ล่ะ นี่แหละ มีหิ้งพระนะพี่น้อง หมดซ้ำนี่ ออกนี่ก็เป็นหนทางพี่น้อง ห้องโล่งๆ บ่มีหยังเลยพี่น้อง เฮือนโล่ง อันนี้ก็ห้องนอนแม่น้องนัดเนาะ ตัวนั้นก็เนาะ นี่พี่น้อง แจห้องนอนน้องนัด ห้องนอนน้องนัดกับน้องนิวสองคน
นี่ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง <laughs> ให้ช่องน้องนัทพ่อหวัน
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย
TKS ในเด้อจ้าเด้อ
อ่านฝากช่องน้องลุงแหน่เด้อ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายเด้อจ้าพี่น้อง ขอบใจหลายๆ เด้อ